มาอยู่ในความควบคุมของกรรมการไต่มาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้เปอริเอเป็นตัวนำรอนนี่ที่สองต่อไปเป็นบัญชาโชค ที่ป้ายสี่เปอริเอยังคงเป็นตัวนำรอนนี่ที่สองบัญชาโชคที่สาม ที่ป้ายสาม เปอริเอยังคงเป็นตัวนำ รอนนี่ที่สองบัญชาโชคที่สาม ขณะนี้ รอนนี่ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเปอริเอที่สองบัญชาโชคที่สาม ที่โค้งไปสิบออกทางตรง รอนนี่เป็นตัวนำ ที่ป้ายเก้า เปอริเอเป็นตัวนำ บัญชาโชคที่สองรอนนี่ที่สาม ขณะนี้ เปอริเอเป็นตัวนำบัญชาโชคที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สองเปอริเอหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดสามสองวินาทีบัญชาโชคหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดหกห้าวินาที